สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนเลยนะคะวันนี้มาพบกับคุณครูปาริฉัตรบุญจงนะคะหรือคุณครูจอยในรายวิชาศิลปะนะคะชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าวันนี้เราเรียนอะไรกันเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำแบบทดสอบในหน่วยการเรียนรู้ที่สองกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ข้อที่หนึ่งข้อใดไม่ใช่ปัญหาในงานทัศนศิลป์ กอไก่ภาพไม่สื่อความหมายขอไข่ภาพไม่มีจุดเด่นขอควายภาพใช้สีน้อยงองูภาพไม่มีความสมดุลนักเรียนคิดว่าเป็นข้อไหนตอบลงไปเลยนะคะ ต่อมานะคะในข้อที่สอง ภาพใดแสดงถึงความแห้งแล้ง กอไก่ต้นไม้สีเขียว ขอไข่ลำธารไม่มีน้ำ ขอควายสัตว์ป่าฝูงใหญ่กินน้ำงองูทุ่งหญ้ามีดอกไม้เบ่งบาน ข้อสาม ถ้าต้องการวาดเส้นบนปีกนกตัวเล็กที่มีความละเอียดควรเลือกใช้สิ่งใด กอไก่สีไม้ปลายแหลมขอไข่พู่กันขนาดใหญ่ ขอควายสีชอล์กงองูสีเทียน ต่อมา ในข้อที่สี่นะคะภาพใดมีปัญหาเกี่ยวกับการวาดเส้น กอไก่นักเรียนดูสิคะว่าภาพเนี่ยมีปัญหาในการวาดเส้นหรือเปล่าขอไข่ ขอควายและงองูนักเรียนดูสิคะว่าภาพไหนมีปัญหาเกี่ยวกับการวาดเส้น ต่อมานะคะในข้อที่ห้าข้อใดเป็นการวาดเส้นที่ดี กอไก่วาดเส้นตามคนที่วาดเก่งขอไข่วาดเส้นด้วยความมั่นใจ ขอควายวาดเส้นตามที่ครูวาดงองูวาดเส้นโดยใช้อุปกรณ์ราคาแพง นักเรียนคิดว่าเป็นข้อไหนตอบลงไปเลยนะคะ ต่อมานะคะในข้อที่หก ถ้าต้องการวาดภาพท้องฟ้าในเวลากลางคืนควรใช้สีใดจึงเหมาะสม กอไก่สีฟ้า ขอไข่สีขาวขอควายสีดำงองูสีแดง ต่อมานะคะในข้อที่เจ็ด ภาพที่มีเอกภาพมีลักษณะอย่างไร กอไก่ดูเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันขอไข่ดูแตกต่างกัน ขอควายดูสวยงามงองูดูมีจุดเด่นนักเรียนคิดว่าเป็นข้อไหนตอบลงไปเลยค่ะ ต่อมานะคะในข้อที่แปด ภาพนี้มีปัญหาอย่างไรนักเรียนดูจากภาพนะคะ กอไก่ขาดความสมดุล ขอไข่ขาดจุดเด่น ขอควายขาดเอกภาพงองูขาดสีสันนักเรียนคิดว่าเป็นข้อไหนที่ถูกต้องตอบลงไปเลยนะคะ ค่ะต่อมาในข้อที่เก้านะคะสิ่งใดเป็นจุดเด่นของภาพนี้นะคะนักเรียนดูจากภาพนะสิ่งใดคือจุดเด่นนักเรียนลองมาฟังช้อยดูนะคะกอไก่เมฆ ขอไข่ท้องฟ้า คอควายพื้นดินงองูต้นสนนักเรียนคิดว่าจุดเด่นของภาพนี้คืออะไรตอบลงไปเลยค่ะ ต่อมานะคะในข้อที่สิบข้อสุดท้ายข้อใดเป็นวิธีการปรับปรุงผลงานของตนเองกอไก่คัดลอกผลงานของศิลปินที่มีชื่อเสียง ขอไข่ให้เพื่อนที่เก่งช่วยปรับปรุงแก้ไขให้ คอควายศึกษาเทคนิคและวิธีการจากภาพที่ดี งองูปรับปรุงผลงานตามคำบอกของเพื่อนที่เก่ง สำหรับวันนี้แบบทดสอบสิบข้อหมดแล้วนะคะให้นักเรียนทำใส่สมุดนะเขียนนะคะข้อหนึ่งตอบกอไก่ข้อสองตอบขอไข่แบบนี้นะคะไม่ต้องเขียนโจทย์และไม่ต้องเขียน เนื้อหาของคำตอบนะคะนักเรียนแล้วอย่าลืมส่งครูจอยด้วยนะสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะเด็กๆบ๊ายบายค่ะ